สวัสดีเจ้าป้าดาวจะพามาทอดเกี๊ยวเนาะ ทอดเกี๊ยวซ่าเจ้า แต่จะทอดสองห่อเนาะ คงจะทอดทีละห่อนั่นแหละ มันเยอะ มันใส่หม้อมาหมดเนาะ ใช้น้ำมันไปหน่อยหนึ่งเจ้า มาใส่ก็ไม่ได้เนาะเดี๋ยวมันจะติดหม้อ ใช้นิดหนึ่งประมาณช้อนโต๊ะเจ้า <coughs> หรือว่าจะใส่น้ำก็ได้ก็แล้วแต่อีนี่ ทอดน้ำนั่นนะ ทอดทีละห่อไอ้คำจะใส่หม้อมาหมดเนาะ มาเนอะเจ้า <coughs> ไผ่สอบกินเกี้ยวเนาะ วันนี้ โหจะทำเหมือนอย่างกับข้าวอย่างให้ป้าป้ากินเอียกะ พอดีมีเกี้ยวอยู่ในตู้เนาะแหมติดหม้อ ก็เดี๋ยวคงจะได้เปลี่ยนกระทะแล้วเนี่ย กระทะนี่ให้ตั้งปื้นไม่ให้จะเสียละ เปลี่ยนกระทะเรียบร้อย พอดีซื้อกระทะใหม่มาสองใบเจ้าใบใหญ่กับใบ หมกปอปอกับตะเกีย โอ้ป้าดาวซื้อกระทะขนาดเลย ใบที่เขาบ่อยากใจเขาเอาไปทิ้งได้ก็หาว่า มันเยอะขนาดเลย นี่เป็นเจ็ดแปดใบอะป้าดาวซื้อกระทะเนี่ย ส่วนมากเผลอเผลอเอาสกอตไบไปคัดอ่ะ ไว้ต้มไว้ลวกผักเนาะ อันนี้เอาไว้ทอดไข่นะกระทะเนี่ย ใครบ่ชอบกินแก้วก็ผ่านไปนะเจ้าอีก <laughs> เออ ทอดเกี๊ยวครั้งนี้ได้เปลี่ยนกระทะ ป้าดาวหูแต่ทีแรกแล้วว่ากระทะนี่มันต้องติดแน่ๆก็เลี้ยงเอามาทอดอยู่นะ ยังมีหันหำตึงห่อห่อป่ายกันนั่นแหละ มันสามห่อเจ้า มันกินสองคนเนาะ สองห่อปะปอเจ้า อันนี้ป้าป้ายังได้บอกกินคนเดียวอ่ะเนี่ย เสร็จไปแล้วหนึ่งห่อครึ่งแล้วเจ้า อันนี้แหมห่อครึ่ง ป้าดาวบ่เคยทำเลยเกี๊ยว แต่ถ้าเป็นเกี๊ยวกรอบนั่นเคย เกี๊ยวที่เอาไปทอดทำยังเนี่ยนั่นนะ ซื้อกินจะง่ายกว่าเจ้า ห่อหนึ่งแพ็คหนึ่งประมาณสามสิบบาท ป้าดาวซื้อมาสามแพ็คเนาะ ก็ประมาณ เก้าสิบกว่าบาท แพ็คหนึ่งสามสิบบวกภาษีแปดเปอร์เซ็นต์ห่อหนึ่งภาษีแปดเปอร์เซ็นต์แปดเปอร์เซ็นต์สามห่อก็ตกไปละเฮือเนาะ ก็เกือบร้อยเหมือนกันนะ เนี่ยร้อยกว่าบาทอีกละคิดง่ายๆเนาะเกี๊ยวนี่นะ ถ้าคิดตามเงินแบบง่ายๆนั่นนะ ถ้าถ้าเงินถูกก็ประมาณแปดสิบบาท แปดสิบบาท เก้าสิบบาท <coughs> ซื้อไข่ดีๆสิบแกนเบอร์สอง แอล เบอร์ แอล ยังผมได้เลยเนี่ย เบอร์สอง แอล นี่ละ ร้อยกว่าบาทนี่นะบัจจะได้นะ เบอร์สอง แอล มันจะใบใหญ่เนาะไข่เนาะ ซื้อเอาซื้อเอาแต่ แป้งแป้งมันจะนุ่มนุ่ม โอ้ไผ่มาเบิ่นรถนะ ทอดเกี๊ยวทอดเกี๊ยวอันนี้ทอดจริงๆเลยนะเนี่ย ป้าดาวที่ป้าดาวเอาน้ำมันใส่ปืนคือน้ำมันมะกอกเจ้า น้ำมันมะกอกใส่นิดหนึ่งอะเนาะ อันนี้มันเป็นเกี๊ยวทอด มันจะมีเกี๊ยวทอดเกี๊ยวต้มเกี๊ยวนึ่ง แล้วแต่เขาจะไปเลือกเอาไม้ค่ะ จะมาทำให้มันเสียเวลาเจ้า มาพันแป้งหนุ่มโย ทอดเสร็จเรียบร้อยแล้วเจ้า เปิดจะมีน้ำจิ้มมือเนาะ ทำกันดูเนาะ ซื้อแบบเกี๊ยวทอดมาทำเจ้า ป้าดาวขอจบคลิปแค่นี้ก่อนนะเจ้า ปะกันคลิปใหม่คลิปหน้าเนาะ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งติดตามป้าดาวด้วยเน้อ จะไม่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ